สวัสดีค่ะ พี่น้องคะพบกับช่องสเบนนางเอกเกินบาทค่ะทุกคนนะคะ ตอนนี้เราแวะกินข้าวกับทุกคนนะคะอยู่หมองใดก่อนนะ
อยู่อำเภอเมือง
อำเภอเมือง
สกลนคร
อืมอีกประมาณสี่สิบโลเราสิฮอดงานนะคะพี่น้อง
ใช่แล้ว
พากันคิดว่างานจะอยู่ไกลบ่ได้เช็คงานก่อนค่ะพี่น้องวันก็เลยพากันจอดนอนก่อนแล้วบัดนี้พอ พอมาดูงานจะเป็นงานตอนเช้าพี่น้องร้อยกว่าโลพุ่นนะ
ร้อยเจ็ดสิบ
ร้อยเจ็ดสิบโลไอ้บ่ไอ้บ้านว่าว่าแต่ไกลพุ่นนะ
เห็นพี่เขาเจ้าว่าร้อยกว่าโลเนาะ
เออ
ก็เลยบ่ได้นี่
อืมเปิดอันนี้เราแวะกินข้าวกับทุกคน เห็นเขาเจ้าว่าร้อยกว่าโลก็คิดว่าร้อยยี่สิบร้อยสามสิบสิบ่
ใช่ใช่
แต่พอเปิดมาอีหลีมันร้อยเจ็ดสิบ
ร้อยเจ็ดสิบ มื้อนี้เป็นงานบุญ
งานฟรีนะคะทุกคน
คุณลาน เออ บุญคุณลาน งานฟรี
บัตรฟรี
เออพี่น้องก็ปูสาดหลายแล้วล่ะตอนนี้
ตอนนี้คนแบบ ปูสาดหน้าเวทีเยอะแล้วแหละทุกคน
เดี๋ยวเราจะไปถ่ายช่วงบ่ายบ่ายไป
เนี่ยค่ะหนูกับบ้านอาบน้ำอยู่พี่น้องเพราะว่านอนต่อขึ้นเทิงรถมาแล้วนอนต่อ
นี่ล่ะพี่น้อง
มาอีกแล้วค่ะทุกคนตำบักถั่ว
อืมเพิ่นก็จัดดีแล้วว่า
อืม
ตรงนี้เขา
มันก็จะเป็นแบบต้มแซ่บที่มันแบบว่าไม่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 ขมนะทุกคนเป็นเปรี้ยว
ตอนนี้ก็ขอบคุณ ขอบคุณนักข่าวหลายๆช่อง
ๆอืม
แต่ว่านักข่าวหลายในช่วงนี้
เออ
เพิ่นให้ความสนใจ
อืม
เยอะมาก
ไอ้บ้านเราเบิ่งนะแต่หนูบ่เบิ่งฮะอืมจั่งซี้ล่ะแซ่บ
อืม แต่ก็ขอบคุณ เอฟ ซี แหละ
อืม
ก็ไปในทิศทางที่ดีแรง
อืม
ก็จะสร้างสรรค์ผลงานให้ดีที่สุด
อืม
เออ เฮ็ดหน้าที่ให้มันดีที่สุด อืม ผลงานเป็นที่ประจักษ์ก็แล้วกัน
เออ
เนาะ เราไม่
ค่ะ
บ่มีหยังให้เบิ่ง มีแต่ผลงานให้พี่น้องเบิ่ง
แม่นค่ะ
ฝากติดตามครับ มันก็ มันก็บ่สู้เฮ็ดให้เบิ่งเนาะ เนาะ
อืม
เว้า คันเว้าไปส่ำเว้า
แม่น
แต่ว่าตอนนี้หิวข้าวแรง
ถ้าถ้าเรายิ่งพูดมันก็เหมือนเราแก้ตัวน่ะนี่แหละมันคือเครื่องเวลาที่เราจะได้พิสูจน์ตัวเองอืมก็ดีแต่ว่าหนูเฮ็ดงานอยู่นี่ยอมรับเลยว่าหนูได้พัฒนาเจ้าของหลายบักคักเลยต้องพัฒนาตัวเองอย่างหนักมากๆ <chuckles>
เนาะ
แล้วเราต้องทำให้ได้ด้วย
อืม
อืม หนูจะบ่ใช้คำว่าทำไม่ได้หนูจะใช้คำว่าต้องทำได้และต้องทำให้ได้วันนี้ไม่ได้พรุ่งนี้ต้องได้
อืม บ่ได้มีมื้อเดียวเนาะ
ใช่
ครับ
นะคะอืม
อืมมาแล้วพี่น้อง มันคือเฮ็ดดีแท้ร้านนี้
เพราะว่าเราไม่ได้ซ้อมมากับเพื่อนบางอย่างมันก็ต้องใช้เวลา
อืม
อืม เราต้องใช้เวลาในการ ในการที่จะต้องพัฒนาเจ้าของสินะพี่น้องคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นหนูจะไม่ปล่อย หนูจะไม่ปล่อยเวลาให้มันเสียเปล่าก็คือเราต้องพัฒนาตัวเองให้มากขึ้นกว่าเดิมมากๆ
อืม
เพราะว่าอยู่นี่มันคือโอกาสจริงๆ อืม นี่แหละพี่น้องคะ กินข้าวก่อนไปทำงาน
อืม
แล้วเราก็จะเดินทางต่อหลังจากกินข้าวแล้ว นี่ก็จะมีตำถั่ว มาค่ะพี่น้องมาแซ่บๆนำกัน
ที่แรกก็บ่คิดเนาะ บ่คิดว่ามันจะ ปุบปับแบบนี้
อืม แม่น
อยู่ดีดีก็
มันมาจังหวะที่เราแบบว่าตั้งตัวไม่ทัน <chuckles>
อืม ตั้งบ่ทันอีหลี
ทุกคน จะบอกว่าจั่งใดอะที่แรกเพิ่นจะให้หนูขึ้น อีกอีกมื้อหนึ่งเดะทุกคนบ่แม่นบ่แม่นมื้อวันที่สี่เดะ
อืม
ที่หนูไปขึ้นวันที่สี่เพราะว่าหนูอะไม่ว่าง อืม
บางคนก็ คือ ทุกคนก็เห็นอยู่ในโลกโซเชียลอยู่แล้วเนาะ
อืม
แล้วก็ ขอบคุณครับ เอฟ ซี พ่อพ่อแม่ที่
ค่ะ
เพิ่นตามมาเบิ่งเราเดะอยู่ใจเกินร้อยเพิ่นว่าบ่เคยเบิ่งใจเกินร้อย
เออ
ก็ได้ <coughs> ได้เข้ามาเบิ่ง
แม่นค่ะ
อืมหมอลำมันก็มีหลากหลายสไตล์หลากหลาย เขาเอิ้นว่าหยังหลากหลายแบบแม่น
หลากหลายแบบ
เราก็จะได้ดูหลายหลายมุมหลายหลายอันนี้ของหมอลำคณะอื่นนำจั่งซี้
อืม
แต่ด้วยความที่เป็น เป็นผมกับน้องเบียร์ ก็คือ เราคลุกคลีอยู่ในวงการนี้อยู่แล้วมันก็รู้จักคนทุกคณะ
อืม
อืม สมมุติ อยู่ระเบียบ นักดนตรีก็รู้จักเบิดจั่งซี้นะ
อืม
หรือว่าคณะคำผุนหรือว่าคณะ อ่า
ก็จะมีสายงานเจ้าของของเราอยู่แล้วที่เราเฮ็ดงานอยู่นี่
แม่นแม่น รู้จักกันเกือบเบิด คือจั่งโตเกียวมิวสิกหมู่นี้ อืม เขาเรียกว่าอะไรสายงานเนาะ
อืม ถ้าเป็นหนูก็จะแดนเซอร์ซะส่วนหลาย
แม่น
ศิลปินก็มีบ้าง
แต่ผมก็ดีใจอยู่ที่ผมมีพี่น้องมีเพื่อนพี่ๆที่เขาเขาฮักเราแหม
อืม
ในมื้อที่เราอั่นอันนี้มาเขาก็ support เราอืมแต่ทุกวันนี้มันมันลงตัวแล้วแต่ว่าตอนเนี้ย
หนูเป็นคนแบบ
ตอนนี้ได้โจทย์ใหม่แล้ว
อืม
สำหรับตัวผมเอง
ไอ้บัตรจดให้
อืมโจทย์ใหม่โจทย์หนักพร้อมอาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลยอ่า
มันก็สิมาเร็วโพดจั่งซี้นะ <chuckles>
เออโอกาส โอกาสที่จะได้เป็นยืนหนึ่งนะยืนหนึ่ง
อืม
การยืนหนึ่งหมอลำนี่มันบ่แม่นธรรมดาพี่น้อง
อืม
ต้องต้องเก่งอีหลี
แม่น
อืมต้องเก่งแต่ว่าต้องมีอะไรที่พัฒนาเยอะมากๆ
มานี่ได้พัฒนาเจ้าของอีหลีพี่น้องบ่ต้องห่วงเลย ได้พัฒนาตัวเองแน่นอน ไม่ต้องห่วงว่าจะไม่ได้ทำอะไร
อืมตรงนี้น้องเบียร์คอนเสิร์ตช่วงแรกช่วงที่สอง
แม่น
แล้วก็ขึ้นฉาก
เต้นอีกประมาณสี่เพลงขึ้นฉากอีกสี่ฉากพี่น้อง
อืม
สี่ฉากสำหรับหมอลำนี่คือหลายเดะ
อืม
อืม เบิดคืนแล้ว
สอดแจ้ง
แม่น ที่แรกเพิ่นจะให้หนูเต้ย เต้ยเบิดทั้งสี่ฉากเลยเดะ แต่ว่าขอเพิ่นไว้ <chuckles> อย่าให้หลายเถาะว่าซั้นดอก อืม ก็เลยได้เต้ยสองเพลงค่ะพี่น้องนะคะ
อืมผู้ใดอั่นอยากติดตามผลงานก็หมอลำคณะหมอลำใจเกินร้อยเพิ่นจะมีคนไทยอั่น
มัน
ศิลปินให้เบิ่งตลอดอัปเดตตลอด
มันก็ เกินคาดมาก ๆ พี่น้องคะ บ่คิดว่าจะได้มาอยู่นำเพิ่น
อืม
แต่ว่า หนูก็อยากให้ทุกคนเข้ามาติดตาม อยากให้ทุกคนมาดูระบบการจัดการของ ของวงเพิ่น เขาทำดีมากทุกคน หนูสะออนหลาย มันแบบว่าเราก็บ่เคยพ้อจั่งซี้เนาะ
อืม
อืม เป๊ะทุกอย่าง เวลาก็เป๊ะ ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงจะรีบแจ้งทันทีแบบเร็วมาก แจ้งเร็วมากจั่งซี้แหมพี่น้อง
อืมคือจั่งลำมื้อนี้สองทุ่ม
แม่นค่ะ มื้อนี้มีรำถวายก็คือรำถวายเพิ่นสิแจ้งแต่มื้อวานแล้ว
รำถวาย อืม
อืม
มีแต่
เอาพี่น้อง คลิปมันหลายแล้ว เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจะลงบ่ได้ เจอกันคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ